ฟักทองนี่จะเจอปัญหาคือไวรัสนะครับ
แม่น
ครับตัวปัญหาเลยนะคือเป็นไวรัส
หน้าแล้ง
ครับหนาแล้งหรือว่าหนาฝนหนาใดนี่เราจะเจอนะครับ ทั้งทีมงานนี่เพิ่นใส่ยาตัวไหนครับ
ที่ผมใส่หลักๆนะครับยากัดหนึ่งก็คือเฮาป้องกันแมลงปากดูดเพลี้ยไฟแมงมีขาวเพลี้ยต่างๆนะครับเฮาก็สิใส่
ครับ
ยาประเภท อะบาเมกติน พวกสูตรเย็นนะครับ
ครับ
ที่ทีมงานผมใส่ก็คือเอลามอนแปดสามนะครับ
เอลมอนแปดสามนะครับ
ฉีดสองสามเทียอยู่เลยครับ
ครับ
เอาอยู่เบิดเอลามอนแปดสามนะครับ
ครับผม
ยาฆ่าแมลง
อืม
คัน เป็นพวกอันรักษาไวรัสก็สิมี ไอ มาเฟียแล้วก็มี
มาเฟียนะครับ
ออมเบียแล้วก็ตีใหญ่ไวรัสนะครับ
จอมเบียร์แล้วก็ตีใหญ่ไวรัสนะครับ
ออมเบียร์ออมเบียร์ครับฉีด
บอมเบียร์ครับ
ครับฉีดสลับกันครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ วันนี้มาที่ กาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชม กับ แปลงฟักทองของทีมงานภูไทยนะครับผม ครับผมนี่ทีมงานภูไทยนะครับ พามาเดินตรวจแปลงนะครับ วันนี้ ใช่ครับอาจารย์ต่อม
นี่ครับผม
นี่ครับอาจารย์ต่อมนะครับ
ควบคุมเอง นี่ผู้นึงก็แม่นนะผู้เซ่
<laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่
พุ่นเจ๊มันน่ะว่าผมเจ๊บ่ได้เจ๊เพิ่นก็เฮ็ดบ่คือคือกัน
ชาวสวนนะครับ ลูกสวน ครับมือนี้อาจารย์ต่อมมันพานำชมเองนะครับ
ก็นำชมเอง
ครับ
ทีมงานฟักทองผู้ไทย
ในกลุ่มหลายคนอาจจะเห็นเพิ่นนะครับเนาะติดตามเพิ่นนะครับ นี่นะครับฟักทองเพิ่น แก้ปัญหาไวรัสได้นะครับ ที่ว่า ไวรัส เฮ็ดยากนะครับ อาจารย์ต่อมเพิ่นจะพาเบิ่งนะครับ ว่าสามารถแก้ไขได้บ่
น้อย
ถึงจะได้บ่เต็มร้อยแต่ว่าก็เฮ็ดให้มีผลผลิตได้นะครับ ดกแข้งครับ ลูกฟักทองช่วงนี้ ถือว่าแปลงนี้ก็งามนะครับ แปลงนี้จักกระป๋องนะครับนี่
แบงนี่สามกระป๋องครับหาไร
สามกระป๋องนะครับ
ห้าไร่ครับ
อะไรนะครับเนาะ ใช่ครับเจ้าของสวน
พูดพูดพูดเจ้าของสวนเพิ่นพูดพูดเด้เสื้อสีน้ำเงิน เออ บ่มีเพิ่นกั้นไว้ซื่อ โอ้ป้ายายก็เพิ่มมาพอดีมาพบเสียเนาะเอ้ยโดนดีเว้ย
ครับเบิ่งนะครับเบิ่ง ลูกนะครับ ลูกดีนะครับ ดกนะครับ ผิวงามนะครับ เอาเริ่มขึ้นนวลหนึ่งแล้วนะครับ ใส่ทีมงานดีนะครับนี่ครับเพิ่นมากันเป็นชุดเป็นทีมงานเลยนะครับ เข้ามา โอเคครับ เป็นตะกล่องให้นะครับ งามครับงามตัวนี้แปลงนี้ ครับเจ้าของสวน
สัมภาษณ์
สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
ครับซื้อหยังเนาะครับพ่อซื้อหยังแนะนำมาเลยครับ พ่อซื้อหยังนะครับ
ชื่อหรือไทยครับผม
หรือไทย
ชื่อหรือไทย เพียแป้งลง
เพียแปลงลง
มันห้องก็เจ้าล่ม
เฮ็ด อ๋อเฮ็ดครั้งที่ใดนี่ครับนี่
ไม่
เคยเห็นบ่ครับมือใหม่ครับนี่มือใหม่นะครับ
มือใหม่มือใหม่ครับ จังหวัดเสียดายอยากอยากแก้ตัวใหม่ไว้ไว้อยู่นี่จังหวัด
อืม
<laughs> ผสมมาหลายโพด
งามเลยครับ งามงามครับมันมันเดี๋ยวมันแต่งได้นะครับมันจะสลัดได้อีก
มันมันเริ่มสลัดแล้วมันก็
มาไอเขามานำแล้วคุยกันเพิ่น
มันก็เริ่มเบี้ยวแล้วกันมันมันว่ามันสิสลัด
ครับนั่นอาจารย์ต่อมนะครับเนาะเป็นหัวหน้าทีมเพิ่นดูแล
ครับ
ครับครับดูแลครับโซนนั่งนี่
อยู่นี่นะครับ ครับเพิ่นดูแลอยู่เขตกาฬสินธุ์นะครับ
ดูแลให้เบิดทุกคนครับมัน เรื่องปัญหาโรคภัยกัน อยากก้าวข้ามไปแล้วล่ะประเภทไวรัส
ครับคือบ่มีปัญหานะครับมันสามารถดูแลแก้ได้นะครับ
แม่นแม่นแต่ละแปลงแต่ละแปลงก็มาตรฐานเดียวกัน
เพิ่มน้ำได้
แม่นนำสมอง
น้ำไม่แฉะเลยบ่ต้องย่านเน่าเลยครับใส่เลย
ล่าแปลงอยู่เฮาบ่เฮาเราอยู่บ่ซี
ใส่ถั่วเลย
พระบิดาซินเอาพวก แต่โกยมา
ดักแมงบ่นี่หรือดักตัวนี้
มาซี
อันนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นก็อยาก
แม่นมาเบิ่งนี่ลูกไรนี่เสีย
ดักแมงบ่บ่ซั่น
นี่ครับลูกลูกไรครับสวัสดีครับ
เออจาก
คือหยังค่ะพ่อน่ะ
<laughs> แมงนี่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 แมงวันทองนี่
อ๋อค่ะ
ลูกเอาเอสเอสมาเจอนี่มันก็เริ่มเห่านี่
อ๋อนี่คือคืออีหยังครับนี่
แม่ง
แมลงวันทองมันเริ่มนี่อยู่
ได้ขนาดมันดกเกินดิ
เริ่มมาเข่าอยู่
เอาละสาม
นี่นี่
เอาละหน่วยสองหน่วย
อ๋อนี่เป็นไอเป็นหยังครับเป็นหัวเชื้อมันบ่ครับ
กะเพราเขาว่ากะ เขาสกัดจากกะเพรา
ไอ้มันมีโตในหันอยู่แล้วนั่น
กะเพราเขียวเลยนี่
ครับนี่ครับเป็นเป็นภูมิปัญญาของเพิ่นนะครับเนาะ
มันก็
เห็ดดักนะครับ
มันก็เห่าอยู่
ซื้อมันว่าหยังครับนี่ ซื้อมันว่าหยังครับ ซื้อยาไหม
ไม่ก็บอกว่าร่อน มันทองเขาก็เอาให้แต่มันมันแพงอยู่ร้อยเท่ากว่านี้น้อยนึง
อ๋อเขาถามร้านยาแม่นบ่ครับ
ครับ
ว่าไอ้เป็น เป็นหัวเชื้อล่อ
แต่ภูมิปัญญาเขาเขาตำเอากะเพรา
ครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งวิธีการมันเฮ็ดเนาะครับเนาะถามร้านยาเด้อครับเพิ่นก็บ่ค่อยฮู้ชื่อมั้งครับ
เดียวกัน
<laughs> มันบอกได้ว่ากะเพรากะเพราอีหยังบ่กะเพรา
เบิ่งยู ทูบมันนะเบิ่งยูทูบเจ้าเฮ็ด
<laughs> เพิ่นก็เบิ่งมาจาก YouTube นะครับนี่คือดักแมงวันทองนะครับนี่ละตัวปัญหาเลยนะครับที่จะเจาะหน่วยเฮ็ดให้ฟักทองเฮาเน่านะครับผม
มันเฮาผสมนี่นั้น
ครับมันจะมาเจาะในช่วงที่ฟักทอง เริ่มจำดอกนะครับ
มันเฮาเลอะมันเฮาเลอะอันผสมมาที่สองได้
อยู่บ้านนั่นไหนล่ะครับคำไหนล่ะ
มา โอ้ยบ่เต็กเครื่องของเพิ่นแล้วว่ามาเบิ่งเขาจะสิเฮ็ดดูว่า
ไปแล้ว มาครับป้าถามอาจารย์ต่อมเพิ่นว่าเพิ่นดูแลแนวใดไว้รับจนแก้ปัญหาใดนะครับ
ไม่บอกเขาอยู่ปะเสีย
เอาเป็นหยังครับ
บอก
บอกเขาอยู่บ่เสียแล้ว
บอกอยู่ว่า เราจะขี่หุ้ยใส่
ไม่จะบอกเบิดเนาะ <laughs> บอกจังหน่อย
บ่ต้องบอกเบิดแล้วว่า
สิหามาคุยอีก
สิหามาคุยอีก นี่ครับทีมงานเพิ่น
มันก็ติดโลกอีกแล้วผมบอกก็ต้องเบิ่ง
คุณภาพนะครับ
เขาละสามละสี่เนาะครับ
คือตอนนี้ขาดแต่น้ำนะครับในนี้สามารถปล่อยได้นะครับ
นี่เดี๋ยวลาบแปลง
เอาความชื้นขึ้นอัดขึ้นเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นรูปทรงที่ทรงขึ้นอีกเลยครับ
ลาบแปลงที่นี่ไม่ได้
นี่คือลาแปลงเริ่มจะลงนะครับ เอาปล่อยได้นี่ให้เต็มเลยนะครับตัวนั้นข้างบนนี่ปล่อยให้ไหลให้ซุ่มให้มันห่างคันบ่เปียกแห้งไงมันห่างไอ้ สายนี่ไปยักประมาณเมตรนึงเนี่ยความชื้นไปห่างกันไปได้เบิดนะครับมันจะซอยครับขึ้นไปเลย
ผมไปงานที่หามือบ่ได้มาเบิ่งลาบแป้งเขาเลยโอ้ย
บ่ บ่เน่าแม่นบ่
บ่เน่าครับบ่ต้องย่านเน่า บ่ต้องย่านเน่าครับลูกเน่ามันคือแมงวันทองมันเจาะอยู่แล้วนะครับบ่ต้องห่วงปล่อยขึ้นเลยครับน้ำวนเลย
มัน
นี่มันไหลวนเห็นมันแฉะเลยนะครับเห็นมันซุ่มแล้วเนี่ยพื้นซุ่มแล้วนี่ถือว่าสุดยอดเลยล่ะเนี่ยเพราะว่าช่วงนี้มันกำลังจะเป็นหัวเหลียวหัวตอเลยครับ
นี่ค่ะ มันจะเปียกนะ
เออ
ทรงลูกทรงหยัง
พ่อนี่
เพราะเพราะทางในมันมันสิแฉะจักหน่อยก็เลยย้านมันเน่าย้าน
ค่ะ ค่ะ
บ่เน่า
มันก็เลย
ไอ้บ่เน่า
ครับบ่เน่าบ่ต้องย่าน
ป่งเป่งออกมา
ค่ะพ่อ เพราะว่าช่วงนี้มันแล้งแล้วค่ะ
อืม
ปล่อยน้ำได้หลายแฮ่งดีเลยพ่อ
ลกแห้งยังวะ
ปุ๋ยมีหลายปานใดใส่ได้เลยครับช่วงนี้ อัดได้อีกเลยครับ
อืม
ดีจะน้ำ
แม่นครับอัดเลย
น้ำกำลังแห้งก็ก็เจ้าว่าท่านปล่อยคลอง
บ่ บ่ ลาแป้งเฮานี่เนี่ยหยุดฉีดเด้อแคลเซียมโบรอนน่ะมันก็ซ้ำไปดึงลา
อืม
หยุดฉีดเลย แคลเซียมโบรอนน่ะฉีดยาล่าอย่างเดียวแต่โคโตมาน่ะก็ไปได้สิ้นห้าศูนย์
อะ ยืนนี่ก็ได้พ่องามงาม
กับตีให้พัดคุ้มเลย
เอาใส่
มาครับเอาเอาหันไปทางพี่ทีมงานได้หลายมามายืนเป็น
อะ
ว่า
เพื่อนเนี่ยเอาใส่ตัวไหนเนี่ย
ยาบ่
ครับ นี่นะครับแล้วลูกมันได้ดำประมาณซ้ำนี้แล้วไอเขาจะฉีดยาตัวไหนต่อนะครับ
ครับ ครับ
จะเฮ็ดจังไดเนาะครับ เดี๋ยวอาจารย์ต้อมมันสิแนะนำนะครับอยู่ที่ผู้ใด
ครับ
เสื้อหรือว่าบ่เสื้อก็แล้วแต่นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นดูแลผ่านได้คุ้มอยู่ในเขตกาฬสินธุ์นี่ได้นะครับ
ครับ โลก
ครับไม่ไกลครับให้มันยืนเห็นกันเบิด
ไปพ่อเข้ามาพี้ค่ะมากลาง
ครับนี่คือเจ้าของสวนนะครับเนาะเพิ่นอยู่นี่
มาจากของสวน
บ้านเฮาครับนี่
ครับบ้านกุดหว่าครับ
อยู่กุดบ่านะครับเนาะ
อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
หลังจากลูกแต่มันติดใหญ่ซ้ำนี่แล้วครับ
นี่ครับเบิ่งลูกนะครับ
ครับ เราก็เริ่มให้น้ำให้ปุ๋ยทางดินนะครับสูตรเสมอสิบหก สิบหกนะครับตัวนี้ แล้วเราก็จะฉีดขยายด้วยแคลเซียมโบรอนน้ำนะครับ
แคลเซียมโบรอนนะครับจะบ่ขาดนะครับ
นะครับแล้วก็ ยา คุมแมลงเนาะก็เป็นพวก อะบาเมกติน
เอาบะมีติน
สูตรเย็นนะครับแม่นคุมไว้จักเทื่อนึง แล้วก็ยาล่า ป้องกันล่าแป้งก็สิเป็นพวกไตรโคโนมาตี ใหญ่อัน พัดว่าซั่นก็เป็นคาร์บิดาซิน
ครับ
ห้าศูนย์นะครับ
เพื่อหยังครับเพื่อเขารักษาใบใบให้มันเป็นหยังครับให้ใบคงที่ไว้แม่นบ่
แม่นครับ บ่ให้ ครับบ่ให้ล่าแป้งลงนะครับ
ครับหลักการรักษาใบไว้นี่จะเฮ็ดให้มันมีไอ้ใบสามารถปรุงอาหารมาเลี้ยงหน่วยนะครับที่สำคัญเลยนี่คือใบนี่ต้องยืนรักไว้นะครับอย่าให้มันได้ลง
แม่น แดด แดดสิบ่ลวกหน่วยมันพร้อม
แดดจะบ่ลวกหน่วยผิวลูกจะดีนะครับแก่ไตใบนี่ตลาดเขาสิมักนะครับผม
ครับ
ครับลาคือหลายคนตอนนี้ก็คือว่าง่ายๆบ่แม่นหลายคนนะครับคือกลุ่มเกษตรฟักทองนี่จะเจอปัญหาคือไวรัสนะครับ
แม่น
ครับโตปัญหาเลยนะคือเป็นไวรัส
หนาแรง
ครับหนาแล้งหรือว่าหนาฝนหนาใดนี่เราจะเจอนะครับทั้งทีมงานนี่เพิ่นใส่ยาตัวไหนครับ
ที่ผมใส่หลักๆนะครับยากับหนึ่งก็คือเฮาป้องกันแมลงปากดูดเพลี้ยไฟแมงมีขาวเพลี้ยต่างๆนะครับเฮาก็สิใส่
ครับ
ยาประเภทอะบาเมกติน พวกสูตรเย็นนะครับ
ครับ
ที่ทีมงานผมใส่ก็คือเอลามอนแปดสามนะครับ
เอลมอนแปดสามนะครับ
ฉีดสองสามเทียอยู่เลยครับ
ครับ
เอาอยู่เบิดเอลามอนแปดสามนะครับ
ครับผม
ยาฆ่าแมลง
อืม
คัน เป็นพวกอันรักษาไวรัสก็สิมี ไอ มาเฟียแล้วก็มี
มาเฟียนะครับ
ออมเบียแล้วก็ตีใหญ่ไวรัสนะครับ
จอมเบียร์แล้วก็ตีใหญ่ไวรัสนะครับ
ออมเบียร์ออมเบียร์ครับฉีด
ออมเบียร์ครับ
ครับฉีดสลับกันครับ
ครับ ครับ ก็คือ
เฮาต้องป้องกันแต่น้อยๆครับถ้ามันเป็นแล้วนี่ยาก
ครับก็คือป้องกันแต่น้อยๆนี่ก็คือว่าเพิ่นแม่งแม่งปากดูดเนาะครับ
แม่นเอาแมลงปากดูด
นี่คือต้องฉีดไว้คือแมงปากดูดนี่มันสิดูดจากต้นที่เป็นแล้วแล้วไปแพร่ใส่ต้นต่อใหม่นะครับ
แม่นเฮาต้องคุมแมลงให้มันอยู่ก่อนครับที่แรก
ครับผม
เอาเฮ็ดให้มันสมบูรณ์ไปเลย
บ่แม่นว่ามันใหญ่แล้วจังมาแก้ไขมันก็จะเอาบ่อยู่คือเพิ่นบอกว่าป้องกันแต่น้อยๆนะครับยาที่เพิ่นบอกมาบางหันนั่นก็
แม่น ครับ เฮ็ดวัคซีนมันออมเบียร์เป็นวัคซีนพืช
ครับเหมือนเฮ็ดวัคซีนพืชนะครับผม
ครับแล้วก็มาเฟีย
ครับ
ที่ใส่นะทีมงาน ฟักทองภูไทยก็คือผ่านมาทุกปีโลก
ครับ
ประเภทนี้ได้ขายทุกปีว่าง่ายๆครับ
บ่มีปัญหานะครับ ผมก็ เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็มีอยู่สาแก้วนะครับนี่ใส่ยาอยู่ตัวเดียวกันนะครับ อยู่สาแก้วก็มันจะมีเบียงออกไปจากอีกแค่ตัวสองตัวนะครับแต่ว่ามันก็ตัวยามันเป็นตัวเดียวกันนะครับคือหลักๆอยู่มันก็คือมาเฟียแหละครับ หรือว่าจะเป็นทางร้อยเอ็ดก็ใส่ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นยาตัวนี้เก่งอยู่นะครับผมแต่ว่าอยู่กับช่วงการที่เราจะฉีดเราจะมาปรับใส่แล้วก็เบิ่งความเจริญเติบโตของพืชโอกาสจังหวะช่วงใดที่ควรจะฉีดนะครับอยู่กับชาวเกษตรเราจะไปพลิกผันเอาเองนะครับ
คนดูแล
บ่แม่นว่ามันเป็นแล้วจังเอามาฉีดจังไดมันก็บ่หายนะครับมันได้แค่ซอยยับยั้งหรือว่าป้องกันบ่ให้ต้นอื่นติดนะครับซ้ำคนท้องนี่แหละคันลูกบ่แข็งแรงแล้วฮู้ว่าบ่แข็งแรงแล้วเอามามันก็ได้แค่แก้ไขนะครับมันจะซอย ดีจากหันไปบ่ได้นะครับบ่แตกต่างกันนะครับ ครับเดี๋ยวเพิ่นพายางชมเบิ่งสวนนะครับเนาะก็คือสูตรยาตัวนี้เพิ่นก็บอกไปแล้วนะครับ
ครับ บอกไปแล้วครับบ่ได้หวงครับ
ครับ บ่ได้ห่วงนะครับ
เจ้าเกษตรน้ำกันแต่เป็นไวรัสมามันสิเสียใจ
<laughs>
<laughs> มันเมื่อยเนาะ
ครับมันเมื่อยนะครับเนาะ
ถ้าเป็นโรคมาเฮาลงทุนหลาย
จักกระป๋องนะพ่อนี่
สามครับ สามกระป๋อง
สามกระป๋องนะครับ
อะไร
นาแรง
คิดว่าสิได้อยู่ประมาณโห ยี่สิบกว่าตันนี่
สูสีนะครับสูสีสูสี
บ่แน่ครับดกติดดกครับ
ผมเบิ่งแล้วคือมันดกแห้งนะครับใส่ลูกนะครับ
ดกแห้ง แม่น สี
ดก
แบบดกเลยนะครับ
ดกเลยแหละ มันบ่ทันได้อยู่เด้นี่มึงเนี่ยเสีย
ครับ
นี่หน่วยน่ะมึงเนี่ย มันบ่ทันได้อยู่เด้เบิ่งเปิดให้เพิ่นเบิ่งนั่นขนาดเงาละสองละสามนี่นี่
ครับ ดกแห้งครับ ถือว่ามือใหม่นะครับนี่ถือว่าพอเราเห็นได้เก่งนะครับ ก็คือหลักๆก็คือได้อาจารย์ดีแล้วครับ การแนะนำ
อันนี้ก็ได้ผสมนี่แล้ว
อืม
เดี๋ยวได้ซ้ำนี่บ่ยากแล้วว่ะ <laughs> ห้างพงผมมีฟักก็มี
<laughs> ครับ
โอ้ยสีดำนี่กันได้เดี๋ยวบ่สูงสุดยอดเลย
อืม
ก็เอาตัวนี้ลงนำ ตัวนี้มันหมักเลย
แม่น
ขี้ไฟใหม่นู้ขี้ไฟเผามันหมักครับเขาว่ามนเจอจริงๆของตาโดนนี่ได้น้ำมันนี้แล้ว ถ้าเจ้าได้เนี่ยเอาลงเลย
ปีหน้าเราเอาทั้งคุณ
อืม
เพิ่งต้นเดียวจบฝักทอง บ่แม่นว่าคุยดอก แม่น
<laughs> อยู่เขตนี่ดูแลหลายปานใดครับจักกระป๋อง
โอ้เป็นร้อยครับร้อยกระป๋องแล้วก็เม็ดอิสระอีกครับ
เป็นร้อยนะครับ อืม
รอบนึงก็ปลายฝนแน่หนาแรงแน่ก็หลายร้อยไร่ครับ
ครับผม นี่แหละครับ
แต่กับพานได้ขายทุกคนครับ
ผม อาจารย์ต้อมนะครับ
ทีมงาน
นี่คือหัวหน้า ของทีมงานฟักทองภูไทนะครับ อยู่เขตกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าใครติดตามในกลุ่ม หรือว่าในเฟซเป็นหมู่เพื่อนเฟซเพื่อนติดตามเพื่อนจะเห็นนะครับ คือเป็นนี่แหละครับ
ลูกศิษย์หลายทั่วประเทศลูกศิษย์ที่ทักมาถาม
ครับ ลูกศิษย์หลายนะครับ ครับทักมาถามเพิ่นหลายสำเร็จผ่านนำครับ
แต่ก็สำเร็จ ใจสงบก็สำเร็จ
ถ้าไผถามเพิ่นกล้าถามแบบว่าเฮาเข้ามาถามแบบ
แม่น
เหมือนเฮาจะรู้ความรู้แต่ว่าก็บ่บ่ต้องมา แบบแสดงนะครับ ฟังเพิ่นเว้าเพิ่นหยังไปเพิ่นจะสอนเบิดนะครับถ้าผู้ใดเข้ามาเหมือนแบบว่าเหมือนเก่งแล้วเพิ่นจะบ่บอกวิชานะครับมีการจะเข้าหาเบิ่งอาจารย์เพิ่นก็ต้องเฮาเข้ามาแบบ ยอมเข้ามารับเลยครับเพิ่นจะสอนทุกอย่างว่าใส่ยาตัวใดสีตัวใดระวางใด
วิธีใส่ปุ๋ย
add ไลน์มาหาเพิ่นเพิ่นจะเบิ่งให้นะครับ ครับผมก็ฝากเบอร์โทรนะครับไอ้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับผม
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
หกสี่สี่เก้าครับ
หกสี่สี่เก้านะครับนี่คือไผสนใจอยากเรียนรู้กับเพิ่นนะครับผม ครับอยากศึกษาอยากปรึกษาหรือหยังเพิ่นก็ มีเวลา เพิ่นก็จะตอบให้นะครับก็ add ไลน์หรือว่าเฟซเพิ่นก็ได้นะครับถิ่มค้างไว้ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่มีเวลาตอบเวลาหยังนะครับ วิธีต่างๆเพิ่นจะบอกให้เบิดนะครับบ่หวงกันดอกครับ ครับผมก็โอเคนะครับเนาะครับ สวัสดีครับครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมครับครับ